สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากเติมคุกกี้รันแบบเติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android PC iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รัน 2 จอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ MVIP นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง challenge คุกกี้เยลลี่แห่งความฝันโหมดยากแบบเลเวลไม่เต็มนะครับ คุกกี้เลเวล14 สัตว์เลี้ยงเลเวล9 candy เลเวล5นะครับ สมบัติตามนี้เลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ให้กระโดด2จังหวะ1จังหวะสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆครับ pattern นี้นะครับให้กระโดด2จังหวะแบบช้า กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ pattern สายรุ้งนะครับให้กระโดด2จังหวะแบบช้า